จ้ามื้อนี้หวัดดี ให้พี่น้องมาทอดเทียนกำลังโศกันยั่วยุกอกแตก <laughs> สิเมื่อแล้ว เพิ่นมาฮอดเพิ่นถวายเพิ่นก็สิเมื่อบ่เฒ่า
ก็จะถวายแล้ว
ได้ไปโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
บ่
เออ
เจ้า
หยุด เออเขาหน้าไปแล้วค่อยไปเนาะ เออ มื้อนี้ก็สิมาทอดเทียน วัดคอนสวรรค์จ้า โอ้มันจะไปเที่ยวข้ามสนดไปเที่ยวอ้อมฤดีติ
เที่ยวคำชะโนดแล้วก็จะไปหลวงตาบัว
เอาคนละประเทศไทย
เอาคนบ้านนอกคนชุมแพแหม
เวลาคนละหม่องไปพี่อะไรจังสิไปพุ่นป่ะ
เออ ไปหลายๆหม่องว่าเขาเจ้าเฝ้าเนี่ย
เออเออเขาเจ้าเลยสิเมีย
คนปลา
เอา คือมาขายแดดแท้ ฮะ คือมาขายหมองแดดแท้ ไปหาเขาห้อง หาเขาห้อง
คนดอกยังอ่อนสองขวบปลายนั้นเป็นชาย อยู่ไม่นานฤดูกาลพันนา โอ้พ่อไปเวว่า บ่มีผู้มาส่งเข้านา
กินข้าวแล้ววะ
กินแล้ว ไปกินมันคาอยู่เด้อ
ฮะ
ไปกินมันคาอยู่
นั่นก็
สิไปกินมัน
โอ้มื้อเอิ้นมื้อเอิ้นมื้อเอิ้น <laughs> ตามกัน เออ
แม่กินข้าวไป กินไปเขา บ่กินแล้ว กินอีกว่า
วางมาบ่ใจ
มีโรงงานของลูกแม่นี่
<laughs>
นี่ละลูกไส้
เออเออเออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เด็
เป็นผู้จังไหน
ใช่
มันคือว่าจังไหนเนาะ
สาธุสาธุผู้ใดบังว่าบังไฟน่ะ
อยู่ในคอก
ไปขอกันออก
อันตัดหญ้าไปแล้ว
เออ
จังหน่อยสิไปเอาให้กิน
ไม่ใหญ่ได้บัด
อยู่เฮียน
ไม่เอาตั้มมาบ่มื้อนี้
บ่คันว่าเสาร์อาทิตย์บ่ได้มา
เอากระเซ้าที่ละตัวนี้
บ่เห็นนะแสดงว่าติดงาน
เด้ ผู้งามงาม
ต้อย
ผู้งามงาม
กินข้าวไปจ้า
เฮ็ดโรงทาน
ข้าวมากินข้าว
จ้า
ประตูไม่ลาแน่เย้
เออ
แม่ไม่
เอาไม่ยายเอาเนื่องเอาเนื่องเออ ลงท่านข้าวผัด มีแต่ผู้งามงามลงท่านแหม
สี่หม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดียวนี่ป่ะ
ที่ได้เจ็ดแปดหม้อ
เดี๋ยว
แปดหม้อแปดหม้อกระทะ
เออ
เอาถุงในเพีย
ของถูก
ถ่ายรูปกันเถอะ <laughs> ปาด ไม่เป็นไรแซ่บคักแท้ คุณแม่ <laughs> เอาขาถวยไปตักกัน เอาตักน้ำเท่ากับแม่ แซ่บคักเถาแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ มาแนวกิน <laughs> แนวกินโพดโพ
กินพวก
เออหมกหม้อบักแตง
เจ้าที่มาเจ้า
เอา ถ้าอันนี้มาแต่เฮิงนี่นะ ฮะ
มาก่อนนี่
เอาเมื่อก่อนนี่
มาแล้วก็มาวัดเลยสองมื้อแล้ว
พี่ มาสุบใส่วัดเลยเห็นบ่ให้อุดรมาบ่นี่
บ่บ่มีหน่วยห้าม
เอา รถก็จอดอยู่หันอยู่หัน
รถใส่อ่ะ
ไม่เห็นไป
รถสวยรถนั่งกอมันมาหาเขาไปสวย
ไม่ย่างของเขาไปก่อน เอาไอ้ตามเขามาวัดนี่ที่เนาะ
มาแต่ไม่อยาก
เออ เดี๋ยว พอได้หน้ำไม่ไล่ไม่อยู่ วางไว้หันเจ้าเขาจะใส่ถุงตั้งไว้หันเด้อเมียไปเอาเด้อบัดเมียเด้อไปแต่ง เฮียนเขาตำนี่ล่ะ เออเขาจอดรถไว้หันเขาอยู่ในถุงว่างไว้หันล่ะ พอดีแกงหนึง เขาไปเก็บเห็ดไทยคีบเห็ด เดี๋ยวสิมากินเป็นหมู่อยู่จะพาหนี้เด้อเดี๋ยวรับเท่ามากิน ถ่ายคลิปกัน
ไปยิ้มแล้วไว้ว่าคุณจะจับเขาแล้วก็จับเอา
เออ
แล้วมาคนมันยิ้มเราก็จะไป แต่กี้มันเป็นแต่แซ่บ
เดี๋ยว
คนยิ้มน่ะมันไม่แซ่บ
เออเดี๋ยวสิไปอัน สิไปเอาลาบเท่า ตำยัง ตำยังล่ะเท่า ตำยัง เออ ปาด ปาดที่โท ซุปหน่อไม้ ปาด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 โคกเนี่ย เดี๋ยวไปเอาถ้วยไปใส่ลาบเท่ากัน ปาด เอามา
เอายายต้อย ยายต้อยยายติมกับยายบี้มาจะมาหาพ่อยายท่านมาเห็นกันไป
ว่าจัก ไปมาผู้เดียว
หัวใจพ่อมันมา เลยเป็นบ้า ได้แก่ โอ้
<laughs>
นิทานสารพันเราได้กล่าว ตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ใจ สา พิจารณาก่อนที่จะกระทำ เป็นคติธรรมรักโลภโกรธหลงนั่นแหละนะ เป็นคำสอนของพระศาสดา พวกฉันขอลาไปก่อนอย่าร้อนใจ โอกาสนี้คงได้พบกันใหม่ โชคดีมีชัยขอให้ได้ทุกคนเถิด
ลำดับต่อมาก็เป็นบ้านโพนแก้ว นะครับ พระ
มื้ออนไปบรรทาบ่นี่ ได้ไปบรรทาบ่ เด้ โอ้
เพิ่นคือว่าสิไป มื้ออื่นบอก
ล่อง
อื่นว่าสิไปอยู่
บรรทาไหมอะ
นี่ เพิ่นคือว่าสิไป นี่บ้านโนนสะอาด บ้านสะอาด ไปแต่ว่าเพิ่นบ้านทาสิไป
มันอยู่สองบ้าน
ไปเด้อ
แต่ว่าน้องบ่ได้ไปนำหมู่
เออ
น้องติดงานอันแจกเขาอยู่บ้าน
เด้ สิได้ไปบ่มื้ออื่น
เขาเจ้าไปอยู่แต่ว่าน้องบ่ได้ไป
เป็นหยัง
ติดงานบุญแจกเขา
เอาแกข่าวผู้ใดยามนี่
แจกเขาเขาเจ้าอัน เอาเพิ่นอันมากกันเขียนบัญชีให้เขาเจ้า
โอ้ อัน ได้ไปเลี้ยวไปเบิ่งแย่งไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งแถว
ไปเบิ่งใส่
ไปเบิ่งสาวพ่อเบิ่งแถวบ่
กับบึงโดนไปกันขี่รถไปหน้ากับพานอยู่
เออ
ย่ามเราขี่รถเขามาในบ้านเป็นการเป็นงานแล้วกันนี่อยู่ฮะ
ไปแวะถามกันยืนบ่ แวะถามกันยืนบ่
ก็ถามเตียแล้ว
<laughs>
ขนาดน้องก็ถามมัน
ว่าเป็นหยังดอกข่อยสิเว้าพากเอาเออข่อยสิพา
โอเค
ว่าไป
ขนาดอันถามมัน ย่ำบุญย่ำงานย่ำคนตายหรือว่างานอันอหย่างจังซี่เราก็งานไปการงาน เราก็ไปอาละวาดน้ำงานน้ำการเฮียนเขาเจ้า
เออไปด่าไปให้
กินเหล้าก็ไปด่าเขาเจ้า
เออ
ไปด่ายายอัน ยายเด็กเกิดมา ผู้หนึ่งทางออกบ้านไผ่
เด้
แม่เราสอนมาพากันมาวัดนี่แม่เราสอน
เออ
อันกูเฮ็ด กันไดมึงก็อันมาเฮ็ดนำกู กูสิฆ่ามึงเอายกเก้าอี้ทุบใส่กระเจ้าแหมทุบใส่โต๊ะ
เออ นิสัยบ่ดี
ยายนั่นแล้วว่าเอาเขา
มีนักหลอกภริยาน้องอยู่ใส บ้านน้องอยู่ที่ใส ออกแก้วไม่ได้สิ โอกาสถึงลำใหญ่ อยู่บันไดเงินน้อง ท่านใช้ไปทางนั้นไปถามหาน้อง แน่ บ้านกะมีนักหลอกภริยาน้องอยู่ใส บ้านน้องอยู่ที่ใต้ อ้อมแก้วไม่ขจรจา ธรรมลังสีเด้อเป็นฟ้า ให้จื้อจำ เด้อเอาไว้ บาดนี้ได้ เวลา บาดนี้ได้เวลา พวกข้า ซึ่งเกษา ดอกดอกซึ่งเกษา ขออำลาในที่ ดี เอ้ยขออำลาในที่ อันตรายอย่าได้มี อันตรายอย่าได้มี ให้สุขีทั้งกาย ใจ เอ้ยให้สุขีทั้งกายใจ ถ้าทางพา วินา ถ้า ทางพาวินัยก็ลาไปทุกชาติ ทานเอ้ยขอลาไปทุกภา ขอให้ ใจเบิกบาน ขอให้ใจเบิกบานกลับไปบ้านให้สู้ ขี่เอ้ยกลับไป
มาแตะโดนละบ่ะ
บ้านให้สู
เดือนหนึงพอดี
้
นี่อยู่ไสบัด
มามือ
ถ้า ส่ง
ไปเก็บเจ้าเก็บมาหั่น
ได้ ที่นี้
คอยไปเอาน้ำมีตั้มไปแกง
ถ้าส่งได้
มีตั้มกินแซ่บเฉย ไป
ที่นี
ไปแกงก็สุกว่ะ
้
เออเฮ็ดบ่สุก
เอ้าเมื่อเจ้าไล่สดนั่นละมีตั้มเอิ้นคอยไปเอาน้ำมันแกง
เออ
แกงกินผู้เดียวคอยโทษบอกมีตั้มโอ้แกงกินแซ่บเฉย แกงไปวัดพ่อมาจะละว่า
เออเฮ็ดบ่สุก
บ่ได้ไปหาหมอนะ
เด้เออ เอามากันไปสดอีหยังไม่ใหญ่อันนั้น
มาเด้อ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 
มาแล้ว
เอ้ามาดีอีกแล้วบ่
ว่านี่แล้ว เอาสิหาหยังเขาก็กินลาบเท่าเด้ เออ ใส่ละเขาเอาเขากัน
ไปหาหมู่กันเด้อ ไป
นี่ดินี่นางนี่ดิเออนี่ตักมาเสียงไว้ <laughs> ตักมาเสียงไว้เซ้ย เดี๋ยวจะไปหารอมึงดอก ถ่ายคลิปพ่อกัน ถ่ายคลิปพ่อกัน
มีตอนเหียงบ่ล่ะมีหอยบ่ล่ะ ก็ว่าสิมาอยู่ดิหาลังเทียก็สิมาอยู่
เออเขาอยากมา
ได้หลายปานใด ว่ายางมันแต่ไหนยางได้500นึง500ได้คนหน่อยเด้อ
หาพัดลมนี่มาหาเฮาเนี่ยพวกเฮาเฮ็ดเวียก
ไปปิดคลิปกันนะ สิเศร้าแล้ว
มันก็หัวไปนอนแกงไข่ผัด
<laughs>
สาธุมาพันเต สาธุมาพันเต สาธุมา
ตัว กินข้าวแล้ววะ เออขอยกสิเมียแล้ว ใส่คนงามอีก <laughs> โอ้ย
จังไหนป้าหมอไม่เยอะเดียว
ข้าวเดียวกับเบิดเนาะ
สองคนละสองคนละสามคนละสองให้ได้ถึง